สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เป็น อี พี สองนะที่จะมีแขกรับเชิญนะคะวันนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นคุณพ่อน้องๆนะครับ
<laughs> อันนี้เป็น อี พี สองแล้วจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เคยถ่ายกับป๊า อี พี หนึ่ง อี พี แรกที่ไปที่วัดมังกรเนาะแต่อันนั้นอ่ะก็หลายปีแล้ว ทีเนี้ยเราก็ห่างหายกันไปนานแต่วันนี้กลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่
ราชวัตรครับ
อ่าราชวัตรถือว่าเป็นดินแดนของ
ของรับประทานโดยเฉพาะคนสูงวัยอย่างป๊าป๊า
วันนี้เราจะกินอะไร ค่ะตอนแรกนะคะเราก็มาเริ่มกันที่ร้านกาแฟก่อน ชื่อว่า Groundwork นะอันนี้น้องสั่งเป็นเหมือนตัว Yellow Submarine เป็นเมนูพิเศษเขา ซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าใส่น้ำเสาวรสกับเก๊กฮวยรวมกัน แต่ป๊ากินโกโก้เนาะหมดไปแล้ว
ใช่ เพราะป๊าป๊าไม่กินกาแฟ
เดี๋ยวเราอ่ะจะไปร้านแรกกัน ร้านแรกเนี่ยเป็นร้านที่ถือว่าเป็นเนื้อตุ๋นร้านแรกของราชวัตรด้วย เปิดมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ชื่อร้านอะไร
นายอ้วน
น้องไม่เคยกินมาก่อนเลย แต่ว่ามีคนแนะนำมาเยอะมาก โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ตามมาเลย ร้านอยู่นี่นะคะ ใกล้มาก ถึงแล้วทุกคน แค่เห็นป้ายร้านก็รู้ว่าน่าจะเก่าแก่ สมกับ แปดสิบ ปี นี่ก็คือน่ากินมาก เมื่อกี้คุณป้าแบบเพิ่งใส่ลิ้นอันเบลเลอร์ลงไป ลงไปต้มนะ แล้วก็จะมีพวกเอ็น แล้วก็ขอบกระด้งด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องจะสั่งเป็นเกาเหลารวมนะ นี่เดี๋ยวเขียนไว้ไปอยากกินอะไร
อ้าวป๊าป๊าเหรอสั่งแล้ว ลิ้นแล้วก็เอ็นแล้วก็เปื่อย ลิ้นวัวนี่
อืม
หาที่อื่นไม่ค่อยได้
นี่ค่ะมาแล้ว เดี๋ยวมาลุยเลยทุกคนน่ากินมาก อืมหอม ก็คือมีเป็นลิ้น มีเนื้อสด มีลูกชิ้น มีเอ็นนะ แล้วก็มีขอบกระด้ง น่ากินมาก ทุกคนอันนี้ลิ้นนะคะ อืม คือลิ้นน่ะมันจะมีความนุ่มแต่กรุบ คือไม่ได้เหมือนแบบละลายในปากเลย แต่ว่ามันจะมี texture พอให้เคี้ยวอยู่ แต่ว่าเป็น texture ที่ดี texture ที่นุ่ม ดีงามค่ะ นี่ทุกคนอันนี้เอ็นนะคะ
ขึ้น
อ
ขึ้นรถไฟืฟ้าใต้ดิน
ม อืม อร่อย <laughs> คือปกติแหละน้องจะไม่ชอบเอ็นเท่าไหร่ รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบดุ๋ยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้านเนี้ยทำเอ็นได้ดี คือมันค่อนข้างนุ่มละลาย แล้วก็มีความกรุบอยู่ ไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ได้หยุ่ยเบอร์นั้นอะ เดี๋ยวจะชิมซุปนะทุกคน
เจ้าวาด
อืม ซุปหอมมาก
เจ้าวาดเขา
อันนี้มีกระเทียมเจียวข้างบนด้วย
แอนติเจนสูง
อืม
คือเขาพูดบางทีก็ขัดแย้ง
อุ้ย ซุปเขาดีมาก
บอกว่าก็จะพยายาม
คือเขาซุปเขาจะเป็นแนวแบบใสๆ แล้วก็ติดเค็มนิดนึง
ให้ไทยเข้าใกล้ชุมชน
แต่ว่ามีความหอม ดีงาม
ให้มีการศึกษา
มาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิ่งที่เราต้องลองนะทุกครั้งก็คือตัวพริกน้ำส้ม ซึ่งปกติอะเวลาน้องปรุงอะก็คือจะใส่เป็นพริกป่น แล้วก็พริกน้ำส้มเงี้ย เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาตัวเนื้อเปื่อยเนี่ย จิ้มลงไปเลยทุกคน อย่างเงี้ยนี่ลุยนะคะ อืม อืม ดีมาก เราจะชิมไส้นะจ๊ะทุกคน อืม จะออกแนวหนึบๆหน่อย หนึบๆพอให้เคี้ยว คนค่าเสียหายนะคะ ก็คือ แปดสิบ กับ หนึ่งร้อย แล้วแต่ว่าสั่ง ถ้าเกิดพิเศษก็คือจะ หนึ่งร้อย บาท ดีอ่ะ ดี ดีงามคุ้มค่า ให้เยอะพอสมควรเลยนะสำหรับน้องอ่ะ น้องรู้สึกว่าโอเคมาก ถ้าให้เลือกว่าชอบอะไรที่สุดนะ น้องก็จะชอบเป็นลิ้นกับเอ็น แล้วก็เนื้อเปื่อย แย่แล้วชอบตั้งสามอย่างเลย <laughs> อันนี้ครั้งแรกที่มาร้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบชอบอะไรบ้างคะ
ชอบลิ้น
ชอบเนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อยคือดีมากๆมันนุ่มละลายนะแต่ว่ามันยังพอมีให้เคี้ยว
เตยเตยชอบอะไร
ลิ้น เอ็นแล้วก็เนื้อเปื่อยแล้วก็ชอบน้ำซุป
อันนี้ชอบทุกอย่างเลย อันนี้เราอยู่กับอาม่านะคะ อาม่าน่ารักมากเลยอายุเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมคะอาม่า
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด
ขายรุ่นที่เท่าไหร่ละคะอาม่า
รุ่นที่ รุ่นที่สาม
อย่างที่อาม่าบอกนะร้านเนี้ยเปิดมานานกว่า แปดสิบ ปีถือว่าเป็นเจ้าแรกของราชวัตรเลย
ใช่ ใช่ เป็นเจ้าแรกเลยที่นี่
คือร้านนะก็จะเปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะทุกคน ถ้าเกิดคนชอบเนื้อก็อย่าลืมแวะมานะคะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะอาม่า
เป็ดย่างอะไรยุ้ย
อาโซยปิด
อ๋อ
นาเสาแนะนำว่าให้มากินร้านอาโซยแต่ว่าวันนี้ปิดค่ะ สงสัยต้องกลับมาใหม่แล้วแหละราชวัตรเจอกันคราวหน้า เรามาต่อกันที่ข้าวหน้าเป็ดจ้า ตามมาเลยตามมาเลย ทุกคนสั่งแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นเป็ดมาเป็นจานกลางนะ แล้วก็จะสั่งเป็นบะหมี่กับข้าวมากินด้วยกัน
มันจะได้แทรกมันหน่อย
นี่ค่ะทุกคนเป็ดมาแล้วนะ อืมน้ำราดหอมมาก อันนี้จะเป็นจานกลางนะคะ ที่น้องสั่งมา ชิมเป็ดก่อนนะคะ อืม ตัวเป็ดอะก็มีความนุ่มหนึบ นุ่มหนึบนะ แล้วก็ตัวหนังก็คือไม่ได้กรอบมาก ก็คือกรอบกำลังดี
วันนี้ พี เอ็ม สูง
เส้นก็ก็โอเคอร่อยดี แต่ว่าชอบตัวซอสอันเนี้ยค่ะ ที่เป็นซอสพริกกับตัวเอ่อซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำส้มสายชู อันเนี้ยมันตัดเลี่ยนได้ดีมาก เดี๋ยวชิมขิงดองนะคะ ขิงเขาอ่อนมากทุกคนแล้วก็เผ็ดกำลังดี มีความเผ็ดความหวานกำลังดี มื้อนี้นะคะ สองร้อยสิบ บาท เป็ดย่างล้วน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มีตัวบะหมี่ลวก สามสิบบาทใช่ไหมแล้วก็ข้าวเปล่า สิบ บาท ร้านวันสตาร์เป็ดย่างราชวัตรนะ เปิด หกโมงสิบห้า ถึง สี่โมงเย็น เปิดเช้ามากทุกคน ถ้าใครมาแถวราชวัตรแล้วอยากกินเป็ดย่างก็แวะมาได้ เดี๋ยวไปต่อ ป๊าป๊าบอกว่าอยากกินหอยทอดสวัสดีราชวัตร เดี๋ยวเราจะไปต่อกันจ้า มาถึงแล้วค่ะ สวัสดีราชวัตร หอยทอดนะคะ ป๊าป๊าอยากกินมาก คือปกติเขาจะมีเป็นกระทะร้อนด้วย แต่วันนี้ไม่ไม่มีเพราะเขาไปออกงานกันทุกคน เอาหอยทอด อันนี้หอยทอด นี่ขนมผักกาด หอมมาก อันนี้เป็นหอยทอดแมลงภู่นะ เขาก็จะทำเป็นแนวบางๆกรอบๆหน่อย
แล้วเราก็สั่งอะไรมาทานหลังจาก
อืม เดี๋ยวลองขนมผักกาด
ไม่เผ็ดมาก มันตัวผมยังได้
เป็นแนวผัดซีอิ๊วทุกคนเป็นครั้งแรกที่น้องกินขนมผักกาดแล้วเป็นแนวผัดซีอิ๊วแบบนี้ปกติจะไปกินที่มันเป็นเป็นแนวผัดไทยมากกว่า
กินแบบ มุมมุมมุมที่ไม่มีคนรู้จัก แต่ว่าเป็นร้านเก่ามากๆ
อันนี้มันเหมือนเป็นแนวผัดซีอิ๊วอะ
ไปกินร้านอะไรมาร้านนึงที่มันเป็น
อืม ดีอยู่นะเอาจริงๆอร่อยแปลกดีทุกคน
ที่อยู่ในมีโบสถ์อะข้างโบสถ์
นาเสาบอกว่าผัดไทยที่นี่อร่อยโอเค เราก็เลยต้องไปสั่งเพิ่มนะคะ เฮียค่ะโต๊ะหนูข้างในขอผัดไทยเพิ่ม โอ้
ของกิน
ได้แล้วกัน
แต่ว่าเลิกกินไปแล้วนะต้มยำอ่ะ
อืม
โหต้มยำนี่เรา control
สนุกอร่อย อิ่มมากวันนี้เพราะว่ากินไปหลายอย่างสุดๆ <laughs> แต่กินไปกินมานะรู้สึกว่าชอบผัดไทยที่นี่มากคือผัดไทยเขาเส้นหนุบแล้วรสชาติดีกลมกล่อมเธอว่าไง คิดยังไงกับร้านนี้นี่
อ๋อชอบผัดไทย
ชอบผัดไทยเหมือนกันปะ อันนี้ก็โหวตอะไรคะ
ผัดไทยครับที่หนึ่งเลย
ผัดไทยเหมือนกันค่ะ ร้านนี้นะคะสวัสดีราชวัตรเปิดเจ็ดโมงใช่ปะเขาที่บอกเจ็ดโมงเปิดถึงสี่โมงบางวันเนี่ยเขาก็จะมีไปออกงานถ้าวันไหนออกงานเนี่ยก็จะอดกินกระทะร้อน
ครับ แล้วก็
อย่างวันนี้เราอดกินกระทะร้อนเพราะเขาเขาออกไปจัดงานข้างนอก
ปิดทุกวันที่สิบหกของเดือน
โอเคค่ะ เราจะปิดท้ายด้วยร้านจำแลงแปลงกายนะอันนี้เป็นอาหารใต้ กินมาราธอนสุดๆทุกคน เขาทำมาสวยมากทุกคนอันนี้แบบแกะสลัก
ปีบ่อยช่วงนี้
ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ
นราธิวาสก็จะอยู่ใกล้ๆกับหาดใหญ่ใช่ไหม
มันมีบือเสาะ บือเสาะมันมีธรรมศาสตร์แถวนั้น เพื่อนที่ธรรมศาสตร์ ไปไกลด้วยแล้วก็แห้ง
น้ำยาปูรสชาติดีอร่อย
ใช่ด้านด้าน
ไม่ค่อยเผ็ดมากนะ
สปอนเซอร์ของ
ยำส้มโอนะคะ ไม่กล้าดึงขึ้นอ่ะ มันเหมือนมันจะแบบหัก แต่มันอลังการมาก
ยี่สิบห้าบาท
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อืม น้ำส้มโอนะทุกคนก็มีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆ ตัวส้มโอก็คือกรอบอร่อย
การตักข้าว
อันนี้นะคะข้าวยำ
แถวนั้นนะแต่นี่มันอยู่ในถนนใหญ่เลยนะ
ผักเยอะนะ แล้วก็มีเหมือนแบบข้าวพองด้วย กรอบๆ
แต่ไม่กิน
สงสัยต้องไปเดินสำรวจ
มากิน
โดยรวมนะคะร้านนี้เป็นอาหารใต้สูตรสงขลานะ ซึ่งน้องชอบข้าวยำมาก คือตัวข้าวยำอร่อย แล้วก็ตัวยำส้มโอที่เป็นน้ำปลาหวานก็อร่อยเหมือนกัน เขาจะเปิดตอนเช้า เจ็ดโมง คือ เจ็ดโมงอาจจะขายเหมือนอาหารเช้าสไตล์อเมริกันก่อน แล้วก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย ก็คือจะเป็นอาหารใต้เต็มรูปแบบ เปิดถึง สามทุ่มเลย อันนี้อยู่ที่โรงแรมย่าน ตรงราชวัตรเลยค่ะ
นะวันนี้นี่โอ้ยกินกันหลายเจ้าเหลือเกินนะอ่า
ของกินเยอะมาก
หลากหลายมาก
ใช่ วันนี้ก็หลากหลายมาก
วันนี้จริงๆเริ่มจากเนื้อตุ๋น
อืม ตั้งแต่เนื้อตุ๋นหอยทอดก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เริ่มตั้งแต่หอยทอด
เป็ดย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดย่าง
อ่าจำแลงแปลงกายที่เป็นอาหารใต้เนาะกินมาราธอนจริงๆค่ะ
จำแลงแปลงกาย ที่เป็นอาหาร
ส่วนถ้าใครมากินตัวเนื้อตุ๋นใช่ไหมคะ หรือว่าเอ่อร้านอื่นๆแถวราชวัตรเนี่ย น้องแนะนำจอด เอ่อมันจะมีเหมือนคล้ายๆที่ลานจอดรถชั้นล่างใต้ตลาดนะ จะอยู่ชั้น บี หนึ่ง ลงไปใต้ดิน จอดได้หลายคันเลย จอดได้เยอะมาก ชั่วโมงละ ยี่สิบ บาท โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe นะ เพจ Bon Appetit Bangkok ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ว่าป๊าจะพาไปกินที่ไหนอีก <laughs> รอติดตามกันนะ โอเค บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ